สวัสดีค่ะ พบกับบ้านมีโชค กับคลิปแนวทางตัวเลขจากความฝันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 8 ประจำงวดวันที่ 16 วันพรุ่งนี้แล้วค่ะ 16 ธันวาคม สำหรับความฝันที่ 1 ที่จะนำมาเล่านะคะ เป็นฝันที่คุณสุนารีเล่ามาค่ะ เล่าฝันของคุณหลานนะคะ หลานคุณสุนารีค่ะ เขาเคยฝันถึงผู้ชายมาเขียนเลขให้ เมื่องวดที่แล้ว เขียนให้ตรงๆเลยนะคะ แต่ว่างวดนี้บอกให้ไปไหว้พระประธานที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ คุณสุนารีเขาไม่ได้เปิดเผยชื่อวัดค่ะ บอกว่าให้ไปไหว้พระประธานที่นี่จะมีโชค พูดพร้อมกับเอาดอกไม้ธูปเทียนให้ด้วย หลานคุณสุก็ไปไหว้ตามฝัน ไหว้เสร็จก็ไปเดินดูรอบองค์พระประธานนะคะ แต่ก็ไม่เห็นมีตัวเลขอะไรติดอยู่ค่ะ แต่ที่กระถางธูปค่ะ มีธูปจุดขอเลขปักอยู่ เลขธูปที่เห็นก็คือ 232 กับ 522 ค่ะ ฝันที่ 2 ค่ะ เป็นคุณตาฝันนะคะ ฝันว่ามีผีเด็กมาหา มาบอกคุณตาว่าจะขอยืมเงิน เด็กอายุประมาณ 14-15 ค่ะ บอกจะขอยืม 100 บาท เดี๋ยวจะให้ดอกเบี้ย 50 บาทค่ะ คุณตาไม่รู้จักเด็กคนนั้นนะคะ ในความฝัน ไม่รู้เป็นใครมาจากไหน คุณตาก็เลยตีเลขฝันนี้ว่า 150 ค่ะ ฝันที่ 3 เป็นผู้หญิงฝันค่ะ ฝันว่าคลอดลูกแฝดชายค่ะ ผู้ฝันก็นอนอยู่ไฟนะคะ แม่กับยายก็อุ้มลูกแฝดไปเดินเล่น อุ้มคนละคนค่ะ แล้วไปเจอผู้ชายแก่ๆคนหนึ่ง หยิบเอาสร้อยทองมาให้เส้นใหญ่เลย บอกว่ารับขวัญหลาน อายุคนฝัน 23 ย่าง 24 ปีค่ะ ความฝันนี้ผู้ฝันตีเลขเป็นเลขเบิ้ลนะคะ 1122 หรือไม่ก็ 12 ค่ะ ฝันที่ 4 ผู้หญิงฝันค่ะ ฝันถึงรถนะคะ ฝันว่ารถตัวเองไฟไหม้ ทะเบียนรถคันนั้นก็คือ 205 ค่ะ ตรงกับเลขของอาจารย์แซมนะคะ อาจารย์แซมบอกว่านั่งสมาธิเห็นตัวเลขแดงๆลอยมาเลย ก็คือเลข 05 ค่ะ ฝันที่ 5 ผู้ชายฝัน ฝันว่าขับรถชนเด็กนะคะ เป็นเด็กอายุ 6 ขวบ เสียชีวิตคาที่ ในฝันตกใจแล้วก็เสียใจมาก ทะเบียนรถคันนั้นก็คือ 3897 ค่ะ ในฝันนะคะ เห็นยายของเด็ก อุ้มศพเด็กไปวางไว้ที่หน้าบ้าน บ้านเลขที่ในฝันก็คือ 712 ฝันนี้ตัวเลขน่าลุ้นก็คือทะเบียนนะคะ ก็คือ 3897 กับบ้านเลขที่ที่วางศพก็คือ 712 แล้วก็กันอายุเด็กเอาไว้ด้วยก็คือ 06 ค่ะ ฝันที่ 6 เป็นฝันของผู้หญิงค่ะ ฝันว่ากำลังเดินเล่นแล้วไปเจอกับคนแก่ ใส่ชุดขาวถือไม้เท้า คนแก่กวักมือเรียกให้ไปหาค่ะ บอกว่ามานี่จะพาไปเอาโชคลาภที่ศาลปู่ตา ผู้ฝันก็เดินตามไปด้วยค่ะ พร้อมกับถือของไหว้นะคะ ดอกไม้ธูปเทียนขันห้า พอไปถึงก็เจอศาลเล็กๆ แต่ว่าสวยงามมาก แล้วตาที่พามาก็ไปจุดธูปไหว้ ตัวผู้ฝันเองก็ไปเอาแป้งลูบไปที่องค์ปู่ตาในศาลค่ะ ลูบไปที่แขนแล้วก็มองเห็นเลขขึ้นมาเลยนะคะ เป็นเลข141กับเลข641ค่ะ ฝันที่7ค่ะ เป็นฝันของพระนะคะ หลวงปู่ท่านฝันถึงผีโรงพยาบาลที่ท่านเคยไปนอนรักษาตัว เคยฝันถึงมาก่อนค่ะ คราวนี้มาหาถึงวัดนะคะ มาเข้าฝันแล้วบอกเลข งวดก่อนนั้นเคยบอกออก61นะคะ มางวดนี้มาบอกเลข781กับ50ค่ะ ฝันที่8ผู้หญิงฝันว่าหวยออกค่ะ ออก711ในความฝันนะคะ เลขล่างออก71อีกคนบอกว่าฝันรถมอเตอร์ไซค์หาย ทะเบียน949และยังมีคนที่ฝันถึงบ้านไฟไหม้ด้วยนะคะ บ้านเลขที่ในฝันคือ37ไฟไหม้เพียงบางส่วน เพราะว่าในฝันดับทันนะคะ ฝันที่9ผู้หญิงฝันค่ะ ฝันว่ารถพ่อไฟไหม้เหลือแต่โครง ทะเบียนรถคันนั้นคือ3765อีกคนก็ฝันไฟไหม้เหมือนกันนะคะ คนนี้เขาฝันว่าไฟไหม้บ้าน เป็นบ้านเลขที่50ค่ะ ฝันที่10เป็นผู้หญิงฝันว่ามีเงินโอนเข้าบัญชีมา 50,000 กว่า เลขท้ายบัญชีคือ7023ยอดเงินที่โอนเข้ามาก็คือ 50,230 บาทค่ะ ส่วนอีกคนจำฝันไม่ได้ค่ะ จำได้ว่าตื่นขึ้นมาก็ท่องเลข530เอาไว้ค่ะ มาถึงฝันที่11นะคะ เป็นฝันของเด็กคนหนึ่งนะคะ คุณแม่เขาเอามาเล่าในกลุ่มค่ะ บอกว่าฝันถึงพระสององค์เข้ามาในห้อง เข้ามาเอาสมบัติให้ลูกสาว มีทั้งสร้อยทอง กำไลทอง สมบัติต่างๆ พระท่านให้เลือกระหว่างสมบัติกับหัวกะโหลก ลูกสาวบอกว่าเอาพวกแก้วแหวนเงินทองไม่เอาหัวกะโหลกค่ะ จากนั้นก็เดินออกไปจากห้อง เอามือไปขุดๆที่พื้นดิน แล้วก็เห็นเพชรพลอยผุดออกมาจากดินเต็มไปหมด พระท่านก็พูดว่าต่อไปครอบครัวจะโชคดีจะร่ำรวย บ้านเลขที่ของผู้ฝันมี2หลังค่ะ เลขที่223กับเลขที่130ค่ะ ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมด้วยนะคะ แอดขอให้เพื่อนๆโชคดี ถูกหวยในวันพรุ่งนี้ทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ